สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีมังกร-ลัคนามังกรทุกท่าน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ เดือนนี้เข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะคะ ก็เรามาดูกันว่าชีวิตชาวราศีมังกร-ลัคนามังกรนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ชาวมังกร ตัวคุณเองที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่า บางคนเนี่ย อาจจะไม่ได้มีงานทำว่างงานอยู่ออกจากงานมาแล้วตั้งแต่ช่วงปีใหม่ แล้วก็ยังไม่ได้อยากที่จะทำงานหรือยังพออยู่ได้หรือว่ายังไม่คิดที่จะมีงานแต่ตอนนี้อยากทำงานมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าเป็นยังไงตัวตนของคุณเนี่ยได้ไพ่9เหรียญไพ่9เหรียญค่อนข้างเป็นไพ่ที่ คือยังอยู่ได้ยังมีความสุขดีแหละ ยังไม่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้มันเริ่มที่จะมีความวุ่นวายบ้าง เรื่องการเงินเข้ามาบ้าง ความเครียดบ้างรายจ่าย เพราะว่าอะไรบางทีเรารู้สึกว่า ช่วงปีที่ผ่านมาเราเจอศึกหนักมาเยอะ พอมาเจอในช่วงจังหวะที่เราพอที่จะได้โบนัสอะไรแล้ว เราก็เลยออกจากงานออกมาใช้ชีวิตให้เต็มที่นะคะ อย่างเช่นแบบพักผ่อนสมองอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนนะคะ ท่องเที่ยวบ้าง ตอนนี้ถึงคราวแล้วนะคะ ที่ชาวราศีมังกร-ลัคนามังกรจะทำงานนะคะ เพราะอะไรคุณได้ไพ่ Temperance แล้วก็เป็นไพ่ The Chariot อยู่ตำแหน่งปัจจุบันตำแหน่งที่ 7 คุณมีโอกาสที่จะอยากผันตัวมาทำงานบ้างและอยากทำงานบ้างและคุณมีโอกาสที่จะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพบ้าง เดินทางลงใต้บ้าง เดินทางขึ้นเหนือบ้าง คือเหมือนจะไม่ได้อยากกลับมาทำงานที่เดิม ใครที่เคยทำงานที่กรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่อยากกลับมาแล้วนะคะ อยากออกฝั่งตะวันออกบ้าง อยากไปทางฝั่งทะเลบ้าง อยากไปฝั่งริมภูเขาแม่น้ำบ้างเนี่ยมีโอกาสได้ไป ถามว่าได้ไหม คุณมีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะคะ เพราะอะไร เพราะตำแหน่งที่4ตำแหน่งตัวคุณเองเลย คนใกล้ตัวหรือว่าตัวคุณที่จะไปเจอจะไปพบหา หรือคุณไปยื่นไปสมัครแล้วถูกเรียกสัมภาษณ์เนี่ยค่ะนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆที่ดีนะคะ หรือบางคนเลย ถ้า ไม่ได้อยากทำงานประจำ แต่อยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง มีโอกาสนะคะ ถ้าคุณมีเขาเรียกว่า มีกำลังพอนะคะ คุณสนใจทางด้านการ ถ้าคุณมีวิชาชีพติดตัวไม่ว่าจะเป็นภาษาหรือติวเตอร์ หรือการ training ต่างๆ หรือแม้กระทั่งไปซื้อแฟรนไชส์เกี่ยวกับพวกเคอรี่ พวก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขนส่ง ไปรษณีย์ ติดตาม box ตาม อะไรนะ โลตัส แมคโคร อย่างเงี้ยค่ะ ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้หยิบจับธุรกิจเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เป็นกำไรกับตัวเอง เพราะว่าอะไร เพราะใบแรกคุณได้9เหรียญ 9เหรียญไม่มีทางตกอับนะคะ ชีวิตของชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะดีขึ้นด้วยนะ การงานที่ผ่านมาคุณอาจจะหนัก ทุกวันนี้ถามว่าหนักไหม ก็ยังหนักอยู่เพราะว่าคุณแบกดาบนะคะ ดาบอะไร 1 ดาบตรงนี้นะคะ Ace of Swords เป็นดาบที่หนักมากๆแล้วใช้มือเดียวด้วยนั่นหมายความว่าตัวคุณเองเนี่ยมีพละกำลังเพียงพอมีกำลังที่จะต่อสู้เพียงพอมีกำลังทรัพย์กำลังเงินเพียงพอแน่ๆในอนาคตนะคะที่จะเขาเรียกว่าทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะแต่อย่างที่บอกอะสังคมรอบข้างของชาวราศีมังกรนะคะเนี่ยค่ะละแวกข้างๆเนี่ยคือเป็นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงพี่น้องหรือว่าบริวารที่เราจะไปร่วมงานด้วยหรือใครที่มาอยู่ใกล้เราเนี่ยเขาค่อนข้างวุ่นวายกับเราหรือบางทีก็อาจจะเป็นคนที่ชอบมาหยิบยืมเงินชอบมาแก้มาเล่าปัญหาให้เราฟังแล้วก็ขอความช่วยเหลือให้เราช่วยปัญหานู่นนี่นั่นจะบอกว่านะคะชาวราศีมังกรช่วงนี้อยากให้เงียบ อยากให้เงียบเพราะอะไรเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกำลังไปกราบไหว้ขอพรเขากำลังจะหนุนนำให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นอย่าไปให้คำแนะนำกับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบุตรภรรยาสามีมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวเขาไม่ดีนะคะเราสามารถให้กำลังใจเขาได้แต่อย่าไปให้คำปรึกษาว่าต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้นะคะเอาเป็นว่าอยู่นิ่งๆเงียบๆของเรานะเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะเพื่อนมีปัญหามาระบายกับเราได้แต่ว่าเราอย่าไปบอกเขาไปแนะแนวในทางที่เขา จะต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆเอาเป็นว่าเทวดาประจำตัวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกำลังที่จะให้คุณเพราะฉะนั้นหมั่นไปทำบุญหมั่นไปสวดมนต์ก่อนนอนตื่นเช้ามาทำบุญใส่บาตรหรือว่ามีโอกาสก็กลับไปไหว้บุพการีนะคะแล้วก็ขออโหสิกรรมขันธ์ห้านะคะไหว้ท่านให้ท่านอวยพรให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรให้ตัวคุณประสบความสำเร็จนะคะแล้วการงานของคุณจะประสบความสำเร็จไปอย่างมากไปอย่างสูงด้วยทั้งธุรกิจส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสได้ทำและทำประสบความสำเร็จด้วยแรกๆอาจจะหนักหน่อย นะคะเพราะว่าได้ Ace of Swords หนักอยู่แล้วดาบขนาดนี้นะคะแต่ถามว่าดาบตัวนี้กว่าจะได้มานั่นหมายความว่ามันต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายก่ายกองมหาศาลต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนผ่านลมพายุมาเยอะกว่าคุณจะได้ชัยชนะกว่าจะได้ดาบนี้มาครองนั่นหมายความว่าอดทนอีกสักนิดนะคะตั้งแต่พฤษภาเดือนนี้เป็นต้นไปชาวราศีมังกรมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จบอกเลยการเงินก็มาการเงินได้9เหรียญเป็นตัวตนรวยอยู่แล้วเป็นเศรษฐีอยู่แล้วเป็นเศรษฐีนีอยู่แล้วอะไรอีกตำแหน่งที่6ของคุณได้ราชินีถือเหรียญนั่นหมายความว่าการเงินเนี่ยจะมาจากคู่ครองสนับสนุนมาจากคนอุปถัมภ์คนดูแลบวกปกติกับตัวคุณเองก็เป็นคนที่โชคดีอยู่แล้วนะคะเป็นคนที่หาเงินเก่งเป็นคนที่มีปากเป็นเขาเรียกว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นคนที่พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นคนที่พูดอะไรคิดอะไรแล้วประสบความสำเร็จเทวดาประจำตัวคือ The Magician นะคะ เพราะฉะนั้นเทวดาประจำตัวคู่ตัวนะคะเทวดาอีกประจำตัวอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ใบที่2นั่นหมายความภายในระยะเวลาช่วงใกล้ๆเนี่ยค่ะ2สัปดาห์นี้หรือ2เดือนนี้ที่จะถึงเนี่ยตัวคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่โยกย้ายเรื่องของการงานโยกย้ายออฟฟิศโยกย้ายสถานอะไรต่างๆนานาหรือแก้เคล็ดถ้าใครไม่อยากไปหันมุมเตียงใหม่จากทิศตะวันออกไปทางทิศเหนือทางทิศเหนือไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะลองหันมุมเตียงหรือ เขาเรียกว่าเปลี่ยนมุมบ้านเท่านั้นเองค่ะแต่ว่าถามว่าเปลี่ยนไปแล้ว ดีนะคะ เพราะอะไร เพราะตัว Temperance เป็นไพ่แห่งการเดินทาง ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง นะคะ โอกาสที่ชีพจรลงเท้าเนี่ยที่ไปต่างจังหวัดอย่างที่ผู้อ่านพูดถึงอะค่ะ ตัวคุณมีโอกาสได้ไป แต่ถามว่าไปแล้วโชคดีได้เงินก้อนบริษัทใหม่ ที่คุณจะได้งานทำก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เงินก้อนใหญ่ด้วย มีโอกาสได้เงินได้จับเงินก้อนใหญ่นะคะ9เหรียญลงทุนทำมาค้าขายหยิบจับอะไรค้าขายอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง9เหรียญนะคะ ไม่ใช่น้อยๆเลย และแถมมีคนอยู่ตำแหน่งที่6นะคะไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยานะคะ หัวหน้าเจ้านาย หรือว่าแม้กระทั่งลูกค้านะคะที่จะเข้ามาไม่ว่าคุณจะขายของอะไรชนิดใดทำงานบริการด้านใดก็แล้วแต่ชาวราศีมังกรคุณจะมีลูกค้ารายใหญ่มาร่วมลงทุนมาซื้อของ มาช็อปสินค้าจากคุณ คุณจะมีมาจากหลากหลายช่องทางแต่อย่าลืมนะคะ9เหรียญราชินีเหรียญก็ยังมีตัวดึงคุณอยู่ก็คือ5เหรียญคุณจะต้องบริหารจัดการการเงินของคุณให้ดีนะคะ เงินมาเป็นกอบเป็นกำแต่รายจ่ายก็รออยู่อีกมือนึงก็แล้วกันได้มานี่คือจ่ายไป คุณจะต้องดูเรื่องนี้แล้วก็อย่าให้ใครมายืมเงิน เพราะว่ามายืมแล้วคุณจะไม่มีทางได้คืนนะคะสำหรับชาวราศีมังกรโชคดียังไงก็โชคดีอยู่แล้วค่ะ ส่วนในเรื่องราวของความรักผู้อ่านต้องพูดว่า ในเรื่องราวของความรักของชาวราศีมังกรคนที่มีคู่ ช่วงนี้ก็ห่างเหินกันนิดนึงนะคะ ด้วยที่ว่าต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบ แต่ห่างเหินนั้น ก็มีความคิดถึงส่งจิตใจไปให้กันว้าวุ่นกันนะคะ ไม่อยู่ใกล้ก็มีความหึงความหวงเกิดความทะเลาะกันบ้าง น้อยใจกันบ้างงอนกันบ้างนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มีเวลามีโอกาสก็หมั่นดูแลจิตใจให้คนรักนะคะ เดินทางไปหากันได้ก็อยากให้เดินทางดูแลกันได้โทรหากันได้หรือว่าคอกันได้วิดีโอคอกันได้ก็ให้คอนะ เพราะว่าตัวคุณเองเป็นอะไรรู้ไหมคะตำแหน่งปัจจุบันคุณได้คู่อุปถัมภ์ได้คู่ที่ดีไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทางเพื่อนร่วมชีวิตเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจไปไหนมาไหนมีกันและกันและชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จสำหรับชาวราศีมังกรคนที่มีคู่นะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณได้ไพ่ใบนี้แล้วจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแกร่งนะคะ ไม่สนใครใครเข้ามาฉันก็ยืนอยู่ได้ไม่ใช่นะคะ บางทีการที่เรามีคู่คิดมิตรคู่กายนะคะ การได้ทำอะไรด้วยกันใหม่ๆสักครั้งหนึ่งหรือว่านานๆทีทำครั้งหนึ่งก็ยังเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ห่างกันนิดงอนกันหน่อยก็ให้ง้อกันนะคะ อย่าให้ถึงกับเขาเรียกว่าห่างเหินกันไปสำหรับคนที่เป็นคนโสดคนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอรักทางไกล มีโอกาสคนที่ทางไกลจะเดินทางมาแล้วมาพบปะ แล้วก็ได้มีการพูดคุย เกิดการเดินทางคู่กันเกิดขึ้น การเจอกัน การแต่ง การที่จะพูดคุยกันในเรื่องของอนาคตข้ามน้ำข้ามทะเลมาหา คนออสเตรเลีย คนที่ทำงานทางด้านวิศวะ นายช่าง ทำงานโรงงาน ทำงาน แลกเปลี่ยนภาษา หรือแลกเปลี่ยนคณะทูต คุณอาจจะมีได้เจอคนที่ทำงานเกี่ยวกับสถานทูต หรืออยู่บนสนามบินอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นพวกนักบินหรือคนทำงานในสนามบิน อย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสได้เจอ มีโอกาสได้เขาเรียกว่าสละโสดอีกครั้งหนึ่งนะคะใครยิ่งใครนะคะเป็นคนโสดอยู่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณมีโอกาสได้เจอหนุ่มสาวนะคะมีโอกาสได้เจอคนที่เข้ามาในชีวิตแล้วถามว่าเป็นยังไงมีโอกาสที่จะได้อยู่กินกันฉันสามีภรรยาได้อยู่กินกันแบบว่าคือเป็นเพื่อนกันไปไม่ได้ถึงกับแบบต้องแต่งงานกันแบบอู้ฟู่หรือว่าไปจดทะเบียนสมรสกันเป็นขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนลองอยู่ด้วยกันก่อนถามว่าเป็นยังไงอยู่กันแบบมีความสุขไม่ได้มีความสุขได้ยังไงในเมื่อคู่อุปถัมภ์ของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรมาขนาดนี้นะคะอุปถัมภ์ทั้งเรื่องการเงินเผลอๆนะคะได้บ้านได้รถนะคะได้เงินได้ทองใส่นะคะในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ได้เจอคนแบบนี้ถือว่าคุณโชคดีมากๆเพราะฉะนั้นผู้อ่านก็อยากให้ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเป็นไปตามไพ่นะคะเพราะว่าเดือนนี้อย่าลืมว่าตั้งแต่วันที่30เมษายนที่ผ่านมาหลายๆราศีนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะด้วยดาวใหญ่อย่างพฤหัสเนี่ยย้ายเพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงส่งผลต่อให้หลายๆราศีเจอสิ่งที่ดีนับไปอีก1ปีเต็มๆบางราศีไปถึง7ปี10ปี12ปีเพราะฉะนั้นผู้อ่านก็ขอให้ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรจงประสบความสำเร็จและร่ำรวยเงินทองผ่านอุปสรรคไปได้นะคะ ฝาก TikTok ด้วยนะคะผู้อ่านแปะลิงก์ไว้ด้านล่างยังไงก็ไปเจอกันถ้าครบ 1,000 ผู้ติดตามผู้อ่านจะมีโอกาสได้ไลฟ์สดได้ก็มาตอบคำถามกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ